สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ นี้พบกับ เรื่องของการนำเอาการบิน Radial นะครับของ vor แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับ ndb ได้นะครับในการหา ระยะห่างระหว่างสถานี vor กับเครื่องบินของเรานะครับ คือโดยปกติที่เราใช้กันอยู่นะครับ เวลาเราบินนะครับ เวลาเราบินเราจะมีสถานี vor แล้วสถานี vor เนี่ยจะมี อุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า dme ติดอยู่ด้วยนะครับ เขาเลยเรียกว่า vor dme เพราะฉะนั้นเวลาที่เราบินอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ย เราก็จะทราบว่าเราอยู่บน radial เท่าไหร่ใช่ไหมฮะ radial เท่าไหร่ เราก็ทราบว่า ระยะห่างจากสถานีเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็อ่าน dme เอานะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าบางสถานี vor หรืออย่างถ้าเป็นสถานี ndb เนี่ยมันไม่มี dme ให้นะครับมันไม่มี dme เราอยากจะรู้ dme เนี่ย เราจะทำยังไง อยากจะรู้ว่าเราห่างจากสถานีเท่าไหร่เนี่ยเราทำยังไง มันก็มีหลักการง่ายๆ ใช้หลักของตรีโกณมิติเรื่องคณิตศาสตร์ซึ่งก็จะไม่ลงรายละเอียดนะครับ จะเอาวิธีใช้กันเลยนะครับ ก็ผมมีโจทย์นะครับ ข้อหนึ่งเป็นตัวอย่าง เอาให้ดูก่อนนะครับ บอกว่าเครื่องบินเนี่ยบินอยู่บน radial 090 นะครับ บินด้วยความเร็ว 120 นอตเป็น true airspeed นะครับ เขาจับเวลา 6 นาที พบว่าอยู่บน radial 080 อยากรู้ว่าระยะห่างจากสถานีเท่ากับเท่าไหร่ แล้วใช้เวลาบินเท่าไหร่ถึงจะถึงสถานี นะครับ พักโจทย์ไว้ก่อนผมให้ดูหลักการก่อนนะครับ ก็คือ ตัวอย่างนะครับ เรามีสถานี vor นะครับ ตรงนี้ ก็ตรงนี้เป็น radial 090 นะครับ ก็ radial ตรงนี้เป็น radial 080 นะครับ เครื่องบินของเราเนี่ย คือจริงๆ ปกติเราต้องบินอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ถึงจะเรียกว่าอยู่บน radial นะครับ แต่ถ้าเราบินอย่างนี้ก็ถือว่าอยู่บน radial เหมือนกัน แต่ radial เราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ พอเราบินขึ้นไปเนี่ย เราบินบินบินขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย radial เราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จาก 090 เนี่ยเป็น 089 088 087 ไปจนถึง 080 นะครับ ซึ่งหลักการคือให้เราจับเวลานะฮะ จับเวลา คือเราก็turn 90 องศาเลยครับ ตรงนี้จาก radial 090 เนี่ยเรา heading ไปสัก 360 นะฮะ 090 เนี่ยสถานีเนี่ย จับเวลา เราก็กำหนดมาเลยครับว่าอยากให้มุมเนี่ยเปลี่ยนไปเท่าไหร่นะครับ จริงๆจะเป็น 10 20 30 องศาก็ได้ แล้วแต่ไม่ได้กำหนด แต่ถ้าเราใช้ 10 องศาเนี่ยมันจะคำนวณง่ายนะครับ ก็คือจับเวลาเลยว่าจาก radial 090 เนี่ยไป radial 080 ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ จับเวลา โจทย์ก็บอกมาแล้วว่าจับเวลาได้เท่ากับ6นาทีนะครับ6นาที นะครับ6นาที ก็คือหลังจากเริ่มจับเวลาไปแล้ว6นาทีเราอยู่ตรงนี้นะครับ เราอยากทราบระยะห่าง จากสถานีแล้วก็ เวลาที่ทำการบินเข้าหาสถานีนะครับ คราวนี้มันก็ใช้สูตรนะครับมันมีสูตรบอกอยู่แล้วว่า เราต้องหาก่อนว่าเวลา ที่เราจะบินไปถึงสถานีเนี่ยเท่าไหร่นะครับก็คือ เอาเวลาที่จับนะครับเวลาที่จับคูณด้วย60แล้วก็หารด้วยเรเดียนที่เปลี่ยน นะครับที่เราตั้งมุมไว้นั่นเองนะครับ เอาเวลาที่จับก็คือ6นาทีใช่ไหมฮะ6นาทีนะครับคูณด้วย60ตามสูตรนะครับหารด้วยองศาที่เปลี่ยนไปก็คือ10องศา จริงถ้าเราจับเวลาจากเรเดียน090ไปจนถึงเรเดียน070เนี่ยก็คือ20องศานะครับ ถ้าตรงนี้เป็น10องศา นะครับ10องศา คำนวณออกมาแล้วก็จะได้ว่า เท่ากับ36นาที นะครับก็คือระยะห่างจาก จุดนี้นะฮะ36นาที ถึงสถานี vor นะครับ คราวนี้อยากรู้ว่า ระยะห่างเนี่ยเท่าไหร่นะครับก็มาดูสูตรกัน ระยะห่างเนี่ยมันมีอยู่2สูตร2แบบนะครับก็คือใช้เป็น true airspeed แบบนี้นะครับเป็น nautical mile per minute หรือว่า จะใช้แบบ true airspeed เป็น knot ก็ได้นะครับมันจริงผลลัพธ์มันเท่ากัน แต่วิธีต่างกันนิดหน่อยนะครับก็คือสมมุติว่า เครื่องบินเราเนี่ยครับบินด้วย true airspeed เท่ากับ120 knot ใช่ไหมฮะ120 knot นั่นหมายความว่าเครื่องบินเราเนี่ย บินได้120 nautical mile ต่อชั่วโมงนะครับชั่วโมง1ชั่วโมง ผมทำให้เป็นนาทีนะครับผมคูณ60นาทีเข้าไปนะครับก็จะเป็น120 nautical mile ต่อ60นาทีนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่า1นาทีเนี่ยเราบินได้กี่ไมล์เราก็คูณ1นาทีเข้าไป นะครับ ตัด ก็จะเท่ากับ2 nautical mile per minute นะครับ อย่างนี้ ละ2 nautical mile per minute เราก็สามารถเอามาแทนในสูตรตัวนี้ก่อนนะครับสูตรตัวบนก่อนก็คือ time to station ก็คือไอ้เวลาตรงนี้นะฮะ36นาทีเราคำนวณมาได้เนี่ยก็จะเป็น36คูณด้วย true speed ที่เป็น nautical mile per minute นะที่เราคำนวณเมื่อกี้ก็คือ2 nautical mile per minute นั่นเองนะครับก็แทนเข้าไปในสูตร ก็จะได้เท่ากับ 72 nautical mile นะครับ ก็คือ ระยะห่างตรงนี้นะฮะ เท่ากับ 72 nautical mile นะครับ นี้ถ้าเราใช้อีกสูตรหนึ่งอีกสูตรหนึ่งก็คือใช้ airspeed เป็น knot เป็น knot ไปเลย คือเราไม่ต้องมาแปลงให้เสียเวลานะครับ เราก็ใช้ เวลาที่จับได้นะครับ เวลาที่จับเมื่อกี้ก็คือ 6 นาทีใช่ไหมฮะ เวลาจับได้คือ 6 นาทีนะฮะ ดูตรงเขียนตรงนี้แล้วกัน 6 นาทีนะครับ แล้วก็ คูณด้วยความเร็วที่เราบินอยู่เป็นน็อตเลยนะฮะ ก็คือ 120 นะครับ หารด้วย องศาที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็คือเมื่อกี้นี่10 องศา หารด้วย 10 องศา ผลลัพธ์ออกมา ก็จะเท่ากันนะครับ ก็คือ 72 nautical mile นะครับ เราก็จะได้คำตอบละ นี่เราก็รู้แล้วว่า วาดให้สวยแล้วกันนะฮะ อีกทีหนึ่ง ก็คือนี่เป็นสถานี vor นะครับ นี่ radial 090 นะครับ นี่เป็น RR 080 นะครับ มุมต่างกันอยู่ 10 องศา เครื่องบินเราบินไป จับเวลาได้เท่ากับ 6 นาทีนะครับ ณ จุดตรงนี้ เราอยู่ ห่างจากสถานีเนี่ย นี่เลยนะครับ จะอยู่ห่างจากสถานีคือ 72 nautical mile แต่ใช้เวลาบินเท่าไหร่ถึงจะบินถึงสถานีก็คือ 36 นาทีนะครับ 36 นาที ซึ่งเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการบิน ของ ndb ได้ด้วยนะครับ ก็คือจับ bearing เอาแล้วก็จับเวลานะครับ ก็หวังว่า วิดีโอชุดนี้มันจะเป็นประโยชน์ต่อ คุณผู้ชมบ้างครับ ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ